แขกรับเชิญของเราเนี่ยเธอเป็นณตอนนั้นที่เป็นข่าวเนอะโรงงานพลุระเบิดเมื่อปี 56 นะตอนนั้นเธอยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยคุณผู้ชม
ครับ
แต่ด้วยความที่ไปช่วยคุณพ่อ ทำงานที่โรงงานพลุแล้วดันเกิดระเบิดขึ้น
อืม
ทำให้แน่นอนเธอเนี่ยแผลเบิร์นไปถึง 85%
ครับ
นะคะแล้วก็ ฝากแผลเอาไว้นะทั่วร่างกายของเธอนะคะ การใช้ชีวิตของเธอก็ยากลำบากเนาะ
อืม
ถูกคนบูลลี่นะคะ แล้วก็ เวลาสายตาคนมองอะไรเงี้ยมันก็กระทบกับจิตใจของเธอ
อืมอืม
แต่ฟ้าส่งมา
ครับ
ผู้ชายดีๆ ก็ยังมีที่ไม่สนใจรูปลักษณ์ภายนอกของเธอ เข้ามาเติมเต็ม เพิ่มความสดใสให้กับชีวิตเธออะเรื่องราวจะเป็นยังไงสำหรับใครที่ท้อแท้อยู่ว่า ชีวิตนี้มันจะไม่มีผู้ชายดีๆเข้ามาตกท้องฉันเลยเหรอ
อื้อฮือ
ลองเอาเป็นตัวอย่างเป็นกำลังใจ
ครับ
น้องไอซ์และคุณยอดสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะนี่ ก่อนอื่นยินดีด้วยนะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ
<chuckles>
สดใสซาบซ่าเลยเนอะแต่ขออนุญาตย้อนกลับไปถึงอุบัติเหตุ โรงงานพลุระเบิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนั้นคือตอนนั้นคือ10 ขวบ
ใช่ค่ะ
เราไปช่วยคุณพ่อเหรอหรือยังไงคะ
อืม
ใช่ค่ะช่วงปิดเทอมไป
อ๋อ
หารายได้เสริมค่ะเลยไป
ค่ะ
บ้านทำงานอยู่ที่นั่นน่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
พักอยู่ที่นั่นก็เลยปิดเทอมเขาให้วันละ100ก็เลยไปช่วยพ่อกับแม่
โอ
ค่ะห้น้าที่ของเราในวัย10
ค่ะ
ขวบนี่ทำอะไรอะคะ
เป็นคล้ายๆกับว่าทำงานทั่วไปเลยค่ะช่วยอะไรได้ก็ช่วยใช่ค่ะ
อ๋อช่วยหยิบจับ ช่วยหา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แบบว่าเอาไปหยิบอันนี้มาให้หน่อยอันนั้นมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหตุการณ์ณวินาทีนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ เหมือนฝนมันจะตกอะค่ะก็เลยไปเก็บดินประสิวที่ตากไว้ไปช่วยกันเก็บ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็พอยังไม่ไปถึงจุดที่เก็บเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมีแบบคล้ายๆกับเราเปิดแก๊สกับปิดแก๊สอะค่ะก็เลยแบบมี เหมือนไฟลุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนครับแล้วเราโดนเต็มๆเลยไหมหรือยังไงตอนนั้น
หนูอยู่ไกลมากเลยค่ะอยู่ประมาณสัก10กว่าก้าวได้ค่ะ
ขออภัยนะครับ อา
นี่ขนาดไกลเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเราต้องออกไปข้างนอกเพราะว่าไปรีบเก็บดินประสิวที่ตากไว้ถูกปะ
ใช่ค่ะ
ก็คือออกไปนอกอาคารโรงงานแล้วอะ
ค่ะ
โอ้
ตอนนั้น รุนแรงขนาดไหนคะความสูญเสียของทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุอะค่ะ
คือมันจะไม่ไหม้ทั้งโรงงานค่ะจะไหม้เฉพาะตัวคนที่ไปเก็บค่ะ
ค่ะ
โอ
ใช่
บาด้เจ็บสูญเสียกันยังไงบ้างคะ
จะมีเสียชีวิต2คนค่ะ
เสียชีวิต 2
แล้วก็บาดเจ็บหนูกับแม่เลี้ยงค่ะ
อ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ื มอืมๆ
เสียชีวิต 2บาดเจ็บ 2
ใช่
ครับ
ค่ะแต่ก็คือสาหัส
เคยคิดไหม
อืม
ในวัย10 ขวบเพราะว่าเอาจริงๆแผลที่มันไหม้ถึง 85% มันเจ็บปวดนะลูกนะ เนอะน้องไอซ์เคยคิดไหมว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ คิดค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็มีแบบเข้าโรงพยาบาลรักษาจิตใจไปด้วยประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อคือทั้ง
ใช่ไหม
ใช่
ร่างกายและจิตใจด้วย
ใช่ค่ะ
นานไหมครับตอนนั้น
เออ
ชอบประมาณปีหนึ่งได้ค่ะที่แบบว่ายังรับในตัวเองไม่ได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราผ่านตรงนั้นมายังไง
อยู่กับพ่อตลอดเลยค่ะพ่อจะพาไปรักษาตลอดค่ะ
อื
อ๋อคือพ่อ
ม
ใช่
ก็ให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอด
ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนการใช้ชีวิตของเราก็ไม่ง่ายอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเออแต่พี่ยอดเองก็มองข้าม
ครับ
ทุกอย่างรูปลักษณ์ภายนอกทั้งหมด
ครับผม
เนาะถูกไหมฮะแล้วก็ลุยหน้าจีบน้องไอซ์
ครับ
ไปเจอน้องไอซ์ได้ยังไงคะ
พอดีผมไปเปิด Facebook อะครับเจอคลิปคลิปหนึ่งที่น้องเล่นกำลังเล่นกับสุนัขอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าเออน้องเขาเป็นประมาณขนาดนี้แล้วเขายังแบบ ยังยิ้มได้ยังดูสดใสอะไรเขามีกำลังใจที่แบบว่า
ค่ะ อืม
เขาต้องมีกำลังใจที่ดีมากเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยว่าทักไปหาน้องเขา
อืม
ค่ะทัก
เออ
ครับก็
ไปตอนแรกแบบกะแบบคุยเป็นเพื่อนก่อนนี้ไหมคะ
ก็ ใช่ครับก็คือด้วยความที่ว่าเราเป็นห่วงใยอะไรเงี้ยครับก็คือน้องเออใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเขาแบบดูสดใสจังอะไรอย่าง
อา
เนอะขนาดเจอเรื่องมาเยอะขนาดนี้
เงี้ยประมาณนี้ครับ ครับผม
ยังสามารถสดใสได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมคือไม่ได้คิดจะจีบใช่ไหมครับตอนแรก
ใช่ครับ ใช่ครับผม <chuckles> ค
อ๋อ
เออเหตุโดนตกด้วยรอยยิ้มที่สดใสก่อน
รับแล้วพอ
เออ
เออ
ครับผมพอ
แล้ว เออแล้วพอยังไงต่อ
พอคุยกันไปสักพักหนึ่งครับพอคุยกันไปสักพักหนึ่งก็เออก็เริ่มจะเปิดใจกันครับ
ค่ะ
อ
วิ
เพราะอะไรคะ
า
ก็คือน้องเขามีแบบมีทัศนคติที่ดีอยู่นิดหนึ่งครับแล้วอย่างเงี้ยเราก็ช่วยเติมในส่วนตรงที่แบบต่างคนต่างขาดครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะน้องไอมาเติมอะไรตรงที่พี่ขาด
ก็เขาก็จะมีแบบมุมมองที่แบบเราไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
เช่นยกตัวอย่างได้ไหม
ก็จะแบบเออพี่หนูเคยแบบ มาเข้าสังคมแบบนี้นะอะไรแบบนี้นะอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่เคยเจออะไรเงี้ย ครับ
อ๋อไปสังคมแบบไหนคะน้องไอซ์
ก็แบบออกรายการอะไรอย่างงี้
อ๋อออกรายการ
ครับไปเจอผู้คนทำคลิปอะไรอย่างเงี้
พาออกรายการ ทำ
ทำคลิป
ยครับ
คลิปอ๋
อา
ครับ
อ
พี่ยอดเขาดูเขินๆไง
ครับ
เออเออ
ใช่ไหม
จริง
เออ
แล้วเราล่ะไอซ์เอาจริงๆเราก็แบบเราก็แอบแบบว่ามีกำแพงอยู่เหมือนกันไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าเราจริงๆก็ใช้ชีวิตอย่างที่บอกว่าก็ลำบากเนอะแม้ว่าจะเอาชีวิตรอดมาได้แต่ว่าการเข้าไปอยู่ในสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมๆ
ใช่ค่ะส่วนมากก็จะแคร์สายตาเวลาคนมองมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะทำคลิปใน TikTok หรือแบบ มีความกล้าแสดงออกก็แบบยิ้มให้กล้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
อืม
ค่ะ
ยังแคร์สายตาคนมากเลยค่ะ
ลึกๆในใจใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ไหมคะ อืมแล้วทีนี้เออนะพี่เขามาคุยละจ๊ะทีนี้เราทำยังไง
แล้วพอ
พี่เขามาคุย ก็
เอาตอนนั้นนะย้อนไปตอนนั้นนะตอนนี้ยิ้มหวานนะเข้าใจ แต่ต้องย้อนไปตอนนั้นก่อนนะ
แบบระวังตัวยังไงไหมคะ
เออตอนนั้นเห็นบอกไม่ยอมเปิดกล้องเปิดอะไรคุยกันเลยใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ค่ะอ่าถ้าตาม
เออ
Facebook ก็คือจะมีรูปของตัวเองอยู่ค่ะแต่ ก็ไม่ยอมเปิดกล้องค่ะยังกลัวแบบว่าเขาจะแบบไม่คุยด้วยหรือรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าใส่ฟิลเตอร์แล้วพี่ย้อยบอกว่าเอาฟิลเตอร์ออกเหอะ
หรอ
ถูกไหมเป็นตัวตัวเองน่ารักกว่าแล้วอย่างนี้เหรอพี่ยอดเหรอ
ครับผมก็คุยกันประมาณ3เดือนมั้งเขาไม่ยอมเปิดกล้องเลยครับ
อ๋
ครับไม่ยอมเปิดกล้องเลยก็แบบ
ค่ะ
เปิดเหอะเปิดเถอะแบบพี่ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออเออ
ครับเพราะพี่ไม่ได้แคร์สายตาใครอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อะไรที่ทำให้ไอซ์เปิดยอมเปิดกล้องแล้วก็เปิดใจคุยกับพี่ยอดล่ะคะ
อืม
เหมือนคุยกันมาได้สักพักแล้วค่ะก็เลยตัดสินใจเปิดไปเลยค่ะ
อืม
ใช่
ถูกใจอะไรพี่ยอดตรงไหน
<laughs> ประทับใจตรงไหนดีกว่าอา
เออ
พี่เขาก็เป็นคนดีค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เขาเข้ามาแล้วเราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าพี่ยอดเขาจริงใจกับเราอะ
มีวิธีไหมฮะตอนที่คบกันมาเนี่ยแบบเอ้ย
เออ คุณพ่อมีแบบเออแบบมีแบบ
เออพิสูจน์ใจอะไรอย่างเงี้ย
อะไรยังไงไหม
ส่วนมากจะคุยกันตลอดค่ะส่วนมากก็จะโทรหากันตลอดแต่ ตอนแรกๆพ่อก็บอกว่าแบบ อย่าเพิ่งไปไว้ใจอย่าเพิ่งคุยอะไรเงี้ยเพราะว่าพ่อไม่ค่อยเห็นคุยกับใครประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋
ค่ะ
ใช่แต่ก็คุยกันมาเรื่อยๆเลยค่ะก็เลยโอเค
อ
ก็เรียกได้ว่าใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ยอดเนาะแล้วก็ระยะทางด้วยเพราะว่าคุยระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่
ใช่ค่ะ
ครับผม
ว่าก็ด้วยความสม่ำเสมอของพี่ยอดนี่แหละ
ครับ
ทำให้น้องไอซ์เนี่ยเปิดใจ
อืม เออกี่ปีแล้วฮะตอนนี้
ถูกไหม
ก็คบกันได้เกือบ2ปีแล้วครับ
เกือบ 2 ปีแล้วโอ
โอ้ 2 ปีแล้ว
ค่ะ
เกื
้
แต่ว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย
อบ ปี
ไอซ์ยังแคร์สายตาคนอื่นที่มองอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะนิดหนึ่งค่ะกลัวหนูไม่ค่อยแคร์หรอกค่ะเพราะว่าเหมือนจะชินกับภายนอกของตัวเองแล้วใช่ค่ะแต่แบบว่าเวลาเขามองกับคนรอบข้างที่มาด้วยอะค่ะอาจจะแคร์นิดหนึ่งค่ะ
สายตาที่คนมองเราอยู่แล้วอือฮะ
อ๋อ
แคร์ว่ายังไง
ส่วนมากจะแคร์
อืม
กลัวเขามองพี่เขาไม่ดีด้วยแล้วก็เวลาไปกับพ่อก็กลัวเหมือนกันค่ะ
อืมคือ
ใช่เหมือนมีแบบว่าพ่อเขาเหมือนไม่อายอะค่ะเวลาไปกับหนูอะค่ะ
อืม
ใช่หนูก็จะเป็นแบบนี้กับแม่เลี้ยงสองคนเวลาไปไหนมาไหนก็ไปกับพ่อ
อ๋
บางคนเขาก็
อืม
อ
มองพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลัวเขามองพี่เขา
อ่า
อ๋อแต่ดูคลิปสิ
ใช่น่ารักนะ
เออ
แล้วพี่ยอดล่ะบอกไอซ์ว่ายังไงเวลาไอซ์บอกว่าอุ้ย
ครับ
เออ
พี่เขามองพี่จะรู้สึกยังไงไหมอะไร
เออเออ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ก็จะบอกน้องตลอดคอยปลอบเขาตลอดว่าเออคือเรา คนที่เขามองเราอะคือเขาไม่ได้ให้เรากินเขาไม่ได้มาทำเลี้ยงเราอะไรประมาณเนี้ยครับ
ใจเย็น
ก็จะบอก ก็จะบอกนะว่ามันใช่ครับเออ
แล้วจะไปแคร์เขาทำไมเออคนดีเขาไม่มองด้วยสายตาที่ไม่ดีหรอก
ใช่ครับให้เรากลับไปแคร์ที่ครอบครัวไปโฟกัสที่ครอบครัวดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับผมจะบอกน้องว่าคอยนี้
นี้เนาะ จ้ะเออก็จริงเนาะ ซึ่งไอซ์เคยคิดไหมว่านอกจากพ่อเราที่เป็นแบบผู้ชาย
อืมอืม
ที่แบบดูแลเราดีที่สุดในชีวิตเราแล้วจะมีพี่ยอดเข้ามาอีกคนนึง
ตอนแรกไม่คิดค่ะใช่แต่พอได้คุยกันไปก็คิดอีกนิดนึง
อุ้
เออแล้วพี่
<laughs>
ย
ยอดอะเอาชนะใจคุณพ่อยังไงคะเพราะคุณพ่อเขาก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงลูกสาว
เออ
เนาะ
มาก
ครับ
อืม
ก็คือเวลาจะคุย คุยกับน้องหรืออะไรเงี้ยก็จะมีคุณพ่อคุยอยู่ตลอดครับแต่คุณพ่อ
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะอยู่ด้วยตลอดครับ
นี่
ใช่
ค่ะ
เวลาโทรศัพท์คุยกันอะไร
เหมือนสมัยก่อนที่เราแอบโทรศัพท์บ้านอะเธอเข้าใจปะเออแล้วมันมีสองสายอะแต่มัน
พ่ออยู่อีกเครื่องนึง เออ
ไม่
ต่อกันเดียวกันอะ
แล้วคุณผู้ชมดูรูปพ่อแต่ละรูปเมื่อกี้นะ
แล้วพ่อหน้าโหดมากเลยอะ
พ่อคือหน้าอย่างเงี้ย
พ่อห่วงมาก
เนี่ย
แล้วพ่อ
นี่
ก็หน้าอย่างนี้ตลอดเลยเหรอพี่ยอด
ครับผม
กลัวไหมพี่กลัวไหมจริงๆเอาจริงตอนแรกกลัว
พี่ยอด
แต่พ่อใจดีมากเลยนะพี่
ไหม เน่
ครับพ่อใจดีมากเลย
หรอ
เนี่ยนะ
เออ
เสือยิ้มยากอ่ะ
พ่อ
เออ
เสือยิ้มยากอ่ะ
ไม้ตะพดอยู่ข้างหลังแน่ๆเลยเนี่ย
จริง
จะ10 รูปนะพ่อยังไม่ยิ้มเลยฮะ
<laughs> อ๋อแต่จริงๆคุณพ่อใจดีเหรอฮะ
ครับผมพ่อใจดีมากเลยครับ
อ๋ออะไรที่ทำให้พี่ยอดรู้สึกว่าอยากดูแลน้องไอซ์ไปตลอดชีวิตเลยและอยากสร้างครอบครัวด้วยค่ะ
เออเออ
ก็คือแบบว่าเราแบบ ยังไงครับก็คือความสบายใจเป็นความสบายใจให้กันและกันนะครับก็เรียกว่า
อืม
เราอยู่กันมาแบบนี้เราต้องการความสบายใจมากกว่าใช่ครับบางที
ค่ะ
อืมอืม
เป็นเพื่อนกันเป็นน้องกันบางทีเราดูแลเขาบางทีอาจจะไปส่วนแบบว่าเป็นน้องมั่งเป็นเพื่อนมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแฟนมั่งอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับเราก็จะดูแลหลายๆรูป
อืม
เขาเป็นทุกอย่างสำหรับเรา
แบบ ครับ
อืม
ครับผม
คือ
เนาะเป็นทั้งน้องเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนด้วย
ถ้าฟังจากพี่ยอดเนี่ยเหมือนกับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสบายใจเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเราเจอคนที่สบายใจแล้วก็จบเลย
ครับ
อืม
อืมแต่ซึ่งจริงนะ
อืม เนอะ
เออพี่แจ็คเลือกสามีด้วยความสบายใจได้ไหม
ถูกต้องจ้ะ
เอ๊ะเธอพูดแบบนี้
ฉันสบายใจอยู่แล้วเขาต้องเป็นแหล่งสบายใจของฉันแต่ฉันจะสบายใจสำหรับเขาหรือเปล่าฉันก็ไม่สนไงเธอเข้าใจฉันไหมล่ะ
อ๋อ
สั้นๆนะเลือกคนที่เขารับเราได้
เออ
ถูกต้องไหมแค่นี้
ใช่ ใช่
เออ
แล้วเราเป็นตัวของตัวเอง
เข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ทำไมเธอไม่สบายใจเหรอตอนเนี้ย
สบายใจ
เออ
สบายใจมากเลยทำอะไร
เธอไม่ได้เลือกคนที่สบายใจด้วยเหรอ
สบายใจสุดๆ
<laughs> เราดูคู่นี้เป็นตัวอย่างได้เลย
เออ
ใช่เคยคิดไหมคะว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมพี่ยอด
อืม
ก็เชื่อนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
เออ
ไม่คิดจะว่าจะเจอกันเลยเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ไม่เล่น social อะไรอยู่แล้วครับก็ทำงานอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้ออกตา
ครับ
ค่ะ
มหา
ใช่ครับ
แต่อยู่ดีๆก็มาเจอ
ครับผม
มาพบผ่าน
ครับ
มาเติมเต็ม
ในโซเชียลที่ไม่ค่อยได้เล่นด้วย
ดีจังเลย
เออ
<laughs> นี
อันนี้เป็นพิธีอะไรคะ
เอ่อและนี่คือสู่ขอเหรอคะ
ครับผม
เออเออดู
ก็ไปบอก
อ๋อ
หน้าคุณพ่อนะฮะ
พ่อยิ้มนิดนึงได้ไหม
ส่วนอันนั้นคือแม่เลี้ยงเหรอคะ
ไม่เป็น
เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาวครับ
สื่อ
ฝั่งพี่ชายค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือทำพิธี
อ๋อ
ครับผม
ใช่ค่ะ
สู่ขอเรียบร้อย
เหมือนคุยกันประมาณนี้ค่ะ
ครับ
คุยแล้วคุยแล้ว
ใช่
คุยกันแล้วครับผม
เนาะ
สู่ขอมั่นหมาย
ครับ
ตกแต่งเรียบร้อยผูกข้อไม้ข้อมือ
ครับยังครับก็ช่วงนี้กำลังเก็บเงินกันอยู่ครับ
อ่
ค่ะ
อื
า
เป็นการให้เกียรติกันกับทางฝ่ายหญิงเนาะ
ม ใช่
ใช่ครับ
แต่ก็มีพยานรัก แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ยินดีด้วยนะคะ
วันนี้แขกรับเชิญเราไม่ได้มาสองคนนะคะ
ค่ะ
มาสามท่าน
อ๋อ
นี่อยู่ในท้องเป็น
กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณเกือบจะ4 เดือนแล้วค่ะใช่
เกือบจะ4 เดือนแล้วไอซ์ดีใจไหมเราได้เป็น คุณแม
หนู่ หนูตื่นเต้นค่ะแต่พอดีใจ
<laughs> อ๋อคุณพ่อแล้วใช่ไหม
คุณตาว่าที่
ใช่ค่ะ
คุณพ่อดีใจยิ้มใช่ไหมฮะ
เออ
ไม่ยิ้มค่ะ
เขาไม่ยิ้มเหรอฮะ
แต่แบบบอกให้กินนมตลอดเลย
อ่า
เออเขาก็ยังดูแล
ห่วงแหละ
อ่ะ
เออเออ
ใช่
เออไอซ์อยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบว่ารอคอยความรักอยู่ไหม ในอดีตที่เราแบบว่าอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโชคชะตามันไม่ยุติธรรมกับเราเลยเกือบจะอยากจะจบชีวิตตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้โลกเราสดใสขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
กับบางคนที่ยังอยู่ในช่วงที่แบบ ชีวิตยังมืดมนอยู่ยังหาแสงสว่างไม่เจอยังไม่มีความสดใสในชีวิตอย่างเงี้ย
สำหรับหนูหนูคิดว่าเราต้องทำตัวเองให้ดีก่อนค่ะใช่เดี๋ยวถ้าเรามีความสุขเดี๋ยวสักวันมันก็มาเองประมาณเนี้ยค่ะ
เข้าใจไอซ์นะคือความสุขเนี่ยมันให้กันไม่ได้มันบอกกันไม่ได้นะพี่ยอด
อืม
ครับ
ถูกไหม
ครับผม
แม้ว่าเราอยู่ข้างๆกันเราบอกว่าเฮ้ยเธอมีความสุขสิแต่ถ้าเจ้าตัวไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ให้โอกาสตัวเองจะมีความสุขอ่ะ
อืม
เราก็ไม่สามารถมีความสุขได้
ใช่ค่ะ
ครับผม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นความสุขมันต้องเกิดขึ้น กับตัวเองก่อน
อืม
ใช่ค่ะ
หาให้เจอ
ใช่ค่ะ
ครับ
ณวันนั้นที่แบบมืดมนมากๆไอซ์ใช้วิธีอะไรหาจ๊ะ ในการแบบทำให้ตัวเองมีความสุข โซเชียลไหมหรืออะไร
น่าจะเป็นครอบครัวหรือพ่อละกัน
อ๋
อืม
ใช่ค่ะ
อ
เพราะว่าส่วนมากใช้ชีวิตอยู่กับพ่อเป็นหลักเลยค่ะ
ค่ะก็คือครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็โชคดีเนาะมีพ่อของลูกมาเติมเต็ม ซึ่งคุณพ่อก็ดูแลดีมากนั่งกินข้าวด้วยที่โรงเรียนทุกวันเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็กังวลว่าหนูจะแบบใช้ชีวิตตัวเองไม่ได้
อ่าฮะ
แบบว่าไม่กล้าที่จะไป
ไม่มีเพื่อนไง
อืมอืม
ร่วมกับสังคมกับใครเขาก็จะมาเป็นเพื่อนกับหนูค่ะพอ
โอ้คุณพ่อน่ารักมากเลยนะ
ค่ะ
อืม
เป็นทุกอย่างจริงๆ
ใช่ค่ะ
เนอะแล้วซึ่งคุณพ่อที่เป็นทุกอย่างให้น้องไอซ์ตอนนี้ก็คือมีอีกหนึ่งคนที่มาคอยประคองดูแลละ
ครับ
อย่างสบายใจแม้คุณพ่อจะไม่ยิ้มก็ตามแต่เชื่อว่าในใจคุณพ่อลึกๆคือมีความสุขแหละ
เนาะ
ถูกไหมพี่ยอดอาจจะพูด กับแฟนๆฝากถึงคนที่แบบรอคอยความรักยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ว่าบางทีบางครั้งมันก็จริงนะครับมันก็อยู่ที่ว่าพรหมลิขิตบางทีบางครั้งเราก็ไม่ต้องไปไขว่หามันหรอกครับ บางทีเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าใช่เดี๋ยวก็จะมาเอง
นี
อืม่
เหมือนวันนี้ที่พี่ยอดเจอน้องไอซ์และน้องไอซ์เจอพี่ยอดนะคะขอบคุณน้องไอซ์และพี่ยอดด้วยค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับยินดีด้ว
ขอบคุณมากครับ
ะ
ยนะครับ
ขอบคุณ
เนอะขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูกเลยคุณพ่อ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ครับผม